เอา สบายดีท่านผู้ชม กล่องเท่าใดบ่
คือบ่ 200
ฮะ
200
หนาเท่าใดนะ
40
เออกล่อง200อ๋อตกก็ได้ก็ได้ว่ากล่อง170
มีหลายๆรูปได้อยู่
เออ ก็ว่า170ซะดอก ตกใจเบิด แบบมันบ่อันนี้หรือมันแตก
ลายมัน
เอ้า
ลาย
ปานแผนที่โลก
เออ
ใช่ว่าแผนที่แตก
กล่องละ200สู ตาสวดเลยแม่ มึง โนโนมึงจับกล่องดู ไปหาอันนั้นก่อน
สวัสดีพี่น้อง
เฉพาะลายตัวนี้นะ200ไปสิ
มาลุกได้อยู่
เท่าใด
190นี่
ตก โอ้ย ห้าสิบ 170
ซื้อ170 ต่อน้ำหัวหน้าได้ยินไหม
ไหน
สุด
นี่ตอบ
กระเบื้องนะกล่องเท่านั้นก็200ซะบ่
รูดได้เท่าใด
190ผู้
เออว่างอลังการ
ถ้าแกเมื่อเองมันเท่าใด แกเมื่อเองกัน190ได้หลายกล่อง ได้20-30กล่องโอ้คุณก็รู้แท้จริง
200เนี่ยเดี๋ยวนี้นะมันขึ้นได้มาเที่ยวนี่นะ
มันขึ้นเข้านะบัด
นี่แหละ
โดนก่อน
กระเบื้องกล่องละ200พี่น้องเมื่อกี้ มาเบิ่งยังต่อบัดนี้น้ำแท่งน้ำให้ครูบาบ่
มากับพี่น้องกล่อง200เป็นตาสวน ก็คือเมื่อละกล่องอันนี้
แบบใดคะ
พอได้ก็คอห่านนี่
400ปลาย
ก็ได้
เอาอยู่
สีขาวถูกกว่า
จะได้
เอาก็สีขาวกว่า
เอาสีขาวโอ้สีขาวมันสกปรกเลยคุณอาวเอาสีแดงๆฮะ
สกปรกอย่างมึงต้องสี
<laughs> สีซ้ำๆนั่นนะคุณอาว พอซ้ำๆนะ
เออนี่480เนาะ บ่มีอัน ลูกล่ออันที่เขาเจ้าใส่สายไฟเอ้ยอันปลั๊กไฟดิ
รู้ มองก็ใส่หลกสายไฟหรือว่า
แม่น นี่เสาอันนี้นะ ยังไม่ได้จักอย่างเบิ่งแนวใหม่ไปเรื่อยๆ
เบิ่งแนวใหม่ไปตลอดพี่น้องเอ้ย
มันเป็นคู่แม่นบ่
มาเบิ่งลูกกลิ้งให้อาดำนี่นะสิไปใส่เสาไฟให้อาดำ
เท่าไหร่นี่นะ ได้ก่อน อันนี้คือ80พี่ดาวมึง ไปเอาแต่อันนี้แหละ สีขาวนะ380
สีแดงนะ480
เออ
อะยังไงคะ เดินอ้อมอยู่ในห้างนี่แหละพี่น้อง สีขาว380สีแดง480
คนละแบบก็
แม่นคนละแบบอันนี้แบบ1,100
เออคนละแบบ
แบบอันนี้แบบตั้งเลยตัวนี้นะ ตัวนั้นต้องเสียนอีก
เขาจึงมาบอกกับครู อันนี้เราก็จะกำลัง
อาเจนโม <laughs> กลับมาบ่อนเก่า
เอาตัวนี้นะ
ค่ะ
เนาะ ยังมาทัน จะเขือดิสีตัวนี้นะ
ในเรือนก็ใช้สีนี้ก็อยู่
สีฟ้านี่ของเราเนาะ
สีฟ้าบ่มักปานใด เบิ่งคอห่านพี่น้อง หากในเรือนเอาตัว 1,100เดะ
ผมบอกเขาเจ้า
ต่อพี่น้องเอ้ย
เอาเปิดจบ อะไรมัน
ใช่ ผ่านก็เลยมันเบิร์ดกูเดี๋ยวมาเลย มาใหม่ สั่งตัวนี้ไป
เหลือลายนี้ เอ้าเบิด ลายนี้เบิด เอ้า สรุปได้แต่ข้อห่านไปพี่น้องเอ้ย
ได้แต่ของน้ำ
กระเบื้องแล้วมาทามังตูบต่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาคืออันนั้นแท้เฮ้อ มันคือเลิศเป็นตาแพงแท้ เฮ็ดเองได้พี่น้องเอ้ยตูบน่ะ
ว้าเสามันก็ใหญ่แล้วเนาะ
ไม้หยังวะ งามอีหลีใด
เอาละ
ขายขาย
ไล่มันได้นี่นะ
บ้านเจ้า
บ้านหยัง
บ้านนาโมง
บ้านน้ำโมง
ใกล้ๆกันนั่นแหละครับจิตลงไปส่งเมื่อนั้นนะ
เออลุงลงไปอยู่บ่
บอ
บ้านยังเอาไปส่งมือน่ะ
อยู่คนละเส้นมันต้องให้ฟัง
เนาะเล่าให้ฟัง
ได้ทำอยู่บ่ เออแล้วให้ เออไปส่งนางร้อยเนาะ
แม่ ร้านกันนั่งร้อย
ร้านเจ้า
เอาต่อกันนั่นที่ อันโบนี้กันกับลูกหลาน พี่น้อง
อันนี้ก็เริ่มเห็นใหม่ว่าเนี่ยก็ได้
แม่
เริ่มเฮ็ดใหม่ แต่ว่างามเดะพี่น้องเอ้ยตูบ จะเป็นตูบไม้ไผ่เนาะ
เอา
มุงด้วยหญ้าคา
แบบนั้นวะ
เอาของเล่า
สามคนนั่ง
แหม อันนี้ยังมีคนจองแล้ว
ยัง
สามกันวะนี่
แม่นเขาเอกขนาดกันเลย
กัน ตัวนี้สองมองนั่งตัวนี้สามมองนั่ง
เออ อันนี้ซองหม้องนั่ง
ตัวนั้นก็เอา
แบบของนั่งเอาลงไปตรงนั้น
ตัวนั้นก็เอาตัวนี้ก็เอา
โอเค
เอาบ่ซอง
มึงลงตัวดีก่อน บอกที่อยู่เจ้าให้เฮา
เออ บ้านนาโมง
นะโม
เอาเบอร์โทร
จักนะโม
เอาเบอร์โทรก็ได้
ก็ได้
ถามซื้อเจ้าเขาไปถามเอาแหละ
บ้านเสียยังก็ บ้านน้อยยังก็
บ้านนาโมง
บ้านเขาโค้งอ่ะดิ
บ้านบ่าวโค้งมาแล้ว
บ้านน้องคง
ลุ่ม
ใกล้แถวนั้นบ่
โดย
โดยลุ่มเรือนบ่าวโค้งไปบ่ไกล
ถามเราก็ได้
ฝากลงไปบ่ฝากน้ำมาคงลงไปบ่
หลุมเพื่อนบ่าวโค้ง พอเพื่อนบ่าวโค้งแล้วก็ตรงลงไปเลย
เออบ่จัก
ถามซื้อแล้วก็ได้เอาซื้อแล้วก็ได้ถามเราก็ได้
เอายัง ทำงานกันแหละ
แล้วก็งูอยู่ดอก
ลงส่งเอาโทรหา
ตอนนี้สั่งตูบพี่น้องเอ้ย
เอาส่งแล้วบ่มือ
สองอันเลย
เอาเลยบ่ล่ะ เอามือหนีเลยก็ได้
เอามือนี่โลด
ส่งรถแล้วนี่ตัวนั้นสิมาถึงส่ง
ตัวนี้ก็แล้วแล้ว มุ้งนู่นแล้วก็มุ้งอะไรตัวนี้นะ
ประมาณวันพุธพฤหัสนะ
มันแรงก็มุ้งแล้ววันจันทร์มันก็แน่ มันพุดก็แล้วมันพุดก็แล้วนี่
พฤหัส
โชว์งามอันนี้เด้อพี่น้อง
มันบริยากเขาเห็น
ขอจะได้ลงคลิป
<laughs> เข้าไปแล้ว
เจ้าขายรถลังละมือเหลือแต่ก็ได้ไปเด้เรือนะ
<laughs> ข้อยได้ลงคลิปแล้ว
ขายลังละมือเหลือแต่ก็ได้ไปเด้
โดย เอาไปขายหลังละหมื่นบ่ <laughs> หาไปขายบ่ <laughs> เอาซะเด็กช่วยแหน่10,000
<coughs> เดี๋ยวเอาไปนี่เดี๋ยวก็มีคนอยากได้อีก
นะพี่น้องเอ้ย เอาเบิดสองหลังเลยจ้า
ได้เรือตัวนี้นะ
ไม้ใหญ่อีหลี
ที่ครับปวดเขาลงไปส่งว่างเด็ก ทำไมล้าง
ตัวนี้ก็เอาตัวนั้นก็เอา เสร็จแล้วเราจะเอาไปส่งเขาเด้อตัวนี้นะ
เนี่ยเขาพัดแล้ว
ป้าตัวมันมาแล้วไว้อันนี้
แล้วก็มุ้งเลยมาแล้วเนี่ย แล้วก็มุ้งเลย ก็ไม่ยาก
แบบ คัก อันเสามันน่ะ จะเป็นลวดลายแบบ พี่น้องกากบาทแล้วก็เสา เลิศ
ไม้นี่มันเป็นไม
ไข่ห้วาน เขาเป็นไข่หวานเด็กใหญ่เด็กตัวเขามาแกงกินอะไร
อ๋อ
อ๋อๆ
ทำยังไงเนี่ย
ๆ
ไม้ไผ่หวาน
มันต้มเอามาแกงกินหวานแล้วบริโภคมันก็ได้
ไม้ไผ่หวาน มีลำซื่อปานนี้บ่ โอ้ เลิศเลย
ใช่แต่สร้างเขาหลายคนอยู่กับที่ได้ย่อ
ได้ย่อซอย
หาคนไปภายในที่หาคนก็ได้
บ่สร้างเขามีเป็นซิป
เออสบายอยู่ป่ะ
สร้างเขาเห็นห้า
เออทางเขากับพวกนี้เนาะ
ทางเขากับพวก
เออพวกอะไรมาซี่ไปได้
เป็นทางตรงเลย
สบายลงไปเนี่ย
แล่น แล่นตรงลงไปรถไปเข่าน้องหนกเคียนก็ได้
มาต้องเกียน ถามเราบ่ได้ครับลูกไม่ถามเราเกียน
แจวัดหนองนกเขียนเด้ แจวัดหนองนกเขียนแล้วก็ตรงลงไปเลย
เขาแจ้วัดน้องหนกเคียนแล้วก็
เออลองเกียนแล้วว่ะ
เข้าใส่บ้านน้ำบ่อทางมันถึงดี
แม่น
แล้วก็บ้านนั้นเลยบ้านน้ำแต้บ้านบ่อโฮงแบบ
พวกที่เราทำ
โดยพวก
พวก
กว้างอยู่
ทางกว้างอยู่
เนี่ยพี่น้องสร้างตูบ
ทางยากยากมันก็ทำได้มันมีปัญหาก็ได้ มันกว้างทางยากมันแคบทางบุกทางมันกว้างมัน4 เมตร
โดย
กว้างอยู่ กว้างอยู่
เออคำว่ากว้างไป
เวลา
เวลาเอาขึ้นเอาขึ้นแล้วได้
นั่งขึ้นแล้ว
ทุกคนเลย
เออ
เอาขึ้นก็เอาลงมันง่ายอยู่แต่ว่าเอาลงแล้วลงมันยาก
ก็ อันย่อถือแบบก็ยากและคนเป็นชิปเลย
คนสร้างเนี่ยหลายอยู่
บ่บอกคือนะฮะ
งามเนาะ
อารมณ์มันบ่ยากอารมณ์
โดยงาม งามพี่น้องหลังนี้
อารมณ์ 3-4คนก็ได้อารมณ์
หลังตัวใหม่นี่แฮ่งก็งามเบิ่งนะ
อืม
ว่าจ้ะ
แล้วนี่นะ สองสองคนนั่งบ่นี่
สมบัตินั่งแม่สมบัตินั่ง
มันน่าจะเป็นสามบ่อนนั่งนะทางหลังแน่
เอาแต่สองนั่นแหละก็พอ
ซองก็พอแล้วคุณอาเอ้ย
คันแบบว่า บ่ที่จริงนะอยากได้ไปไว้อยู่กลางสวนในบัดเฮาเฮ็ดสวนน่ะ
ย้อนหา
มันก็สิแคบอยู่เนาะ ก็สร้างกัน เฮาก็เอาตัวนี้อุ้ยไปถอยรถมาแล้วคือสิ
เอาจังหลัง
อลังการเลย
อลังการมาก <laughs> อย่าไปถอยรถอะไรว่าปุ๊บแล้วก็ไปถอยรถมาปั๊บเลย <laughs>
เออ
ทำไมจะทันปีใหม่นะบ่ทัน
เออ
โอ้ย
โดยโดย
ทันแต่ตัวนั้นแล้วตัวนั้นแล้วเลย
โดย
ตัวนี้ติดมาไว้ปีใหม่
เบิ่งตูบแล้วก็มาเบิ่งกระเบื้องต่อ ลายนั้นสิแจ้งแน่
ตัวนี้นะย่างเท่าไหร่นี่ย่างอยู่
โอ๊ย เขาไม่สนใจเลยค่ะคุณอา เดี๋ยวเอาสีขาวนี่แหละพี่น้อง
ย่างอยู่บ่ตัวนี้
ยังบ่
ยังบ่หลาย
ประมาณจักแค่
เออถ้ามันบ่ลายจะมาทั้งน้อย มันบอกทุกอันก็หอ
มันบ่พอห้อง
สรุปแล้วว่าสิมาหากระเบื้องบ่ได้ดอกกระเบื้องนะ บ่ได้ ถ้าสีขาวคือเก่าหั่นแหละอื้อ หลังปีใหม่ผมจั่งสิมา